ยิงอ่ะ
ปกติเขาแบบว่าหลังหลังธันวาเที่ยวเลย
อ่าฮะ
แบบแบบรอให้คนทั่วไปเขาเขาดาวเสร็จ
อันนี้ถือว่าที่ที่แรกของปีเลยนะ
เออแล้วไหนบอกมีเกมอะไรมาเล่นวะไอเบส
เกมอะไรห่วงแต่กินอีกอะ
จะมีเป็นคำ
อือฮึ
บ่งบอกการกระทำอยู่ในนี้ทั้งหมดจะโอนออกหาคนแรกคนสองคนสามคนสี่แล้วก็จะจับวนไปเรื่อยๆคือย่างๆอยู่กินไปก็สบายก็จะไม่สนุกอ่าใช่เราก็เลยต้องมีมินิเกมมาขัดอยู่ที่ว่าจะได้ดีหรือไม่ดี
มันง่ายไปเหรอ
อ๋อ
อืมแต่ส่วนใหญ่ดี
ดีชั่วอยู่ที่ตัวสูงต่ำอยู่ที่แทง
ได้ได้กูย้ายวงกูไปวงนู้นดีกว่า
มาเบายิงชุบ
อ่ะคนแรก
มามึงคนแรกอ่ะขอทวนหน่อยก็คือเดี๋ยวเราจะจับใบขึ้นมาแล้วได้อะไรก็ทำตามนั้น
อืม
ในระหว่างที่กินทุกคนก็กินกันปกติอ่ะผมเริ่มคนแรกเลย
จัดไป
รู้สึกใบนี้มันสู้มือดีซะเหลือเกิน ประกาศจากคณะ
ไม่ใช่
ย้อนฝั่งจับฉลากอ้าวกูยังไม่ทันได้ทำอะไรเลย
เอาแล้วเอาสรุปแล้วก็ย้อนมาอ่ะกู
ใช่ก็ไปมือ
อะไรวะเนี่ยมันหลายใบเกินอ่ะอุ้ยโหลดมาอันเดียว
เฮ้ยหล่นมาเนี่ยเอาดิ
เฮ้ย นั่งตักคนซ้ายมือหนึ่งเดือน
สายมืออ๋อ
มามามา
มึงเหมือนคุณเคยเนี่ย
กูดูเพื่อนมากูดู YouTube ด้วยน้องน้องผมไม่เห็น
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
แต่ไง
ทอบอพัดหนึ่ง
เฮ้ย
ปิดตากินหมูกระทะ
โดนนั่งทับก็โดนปิดตาอีก
ปิดตาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ
ดึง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 
เคยได้เลยนะ
ใช้มือหยิบหมูจากกระทะจิ้มน้ำจิ้มป้อนเพื่อนหนึ่งคน กูหยิบได้แต่ใครจะแดกเอา
มามึงป้อนให้คิวอ่ะ
ไม่มันอยู่ที่มึงเลือกเว้ยอันนั้นอ่ะ
เอาหัวมาไป อ่ะ อ่ะอ่ะแดกเลยไอ้เหี้ย
ของผมได้ห้ามเคี้ยวอาหารให้กลืนทันที
ห้ามเคี้ยวอาหาร
กลืนเลยกลืนเลย
โอ้โห
ห้ามเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยว
Five minutes later.
โอเค
มา
ไม่เคี้ยว
ห้ามกินน้ำสามรอบชิวสามรอบชิว
ชิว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 
เปิดตานะ
เปิดตาแล้ว
อืม
สติลหมูเพื่อนจากจานมาเป็นตัวเองสองชิ้นกินโชว์แบบยั่วยุ
วาย ไม่มีหมูเลย
เอ้ยเดี๋ยวมีเดี๋ยวมีแน่นอนแต่อันนี้คือเก็บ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 ไปใช้ได้อ่า
อ่าเก็บไว้เก็บไว้ใช้
กินน้ำโดยห้ามใช้มือให้ใช้ลิ้นแทน แม่กูคงภูมิใจมากสินะ
เวลากินอะไรต้องพูดว่าอร่อยพร้อมกับตบหน้าผากตัวเองทุกครั้ง อร่อยเว้ย
สติลหมู
ขโมยหมู เออเก็บไว้เก็บไว้เก็บเก็บไว้ให้ตัวเก็บไว้ให้ตัว
จากเพื่อนสองชิ้น
อะไรนะสติวหมูละกูกินแต่กุ้งอ่ะ
อ่า
ใช้ช้อนหนึ่งคันตะเกียบหนึ่งด้าม
ช้อนหนึ่งคัน
ในการพลิกหมูให้สุก
ก็เอาเรื่องอยู่นะ อร่อยวะ
คว่ำถ้วยแล้วใช้ก้นถ้วยกินแทนไปทางเลอะเทอะแล้วไอ้เหี้ย
พูดแต่คำว่าตวงติงผม
แต่พี่ก็ตวงติงผมเหมือนกัน
มึงกินแล้วมึงกินอีกไหมเนี่ย
พี่กวงติงผม
เอามาให้กูดิ
อ๋อ
เฮ้ยเอาอ๋อเฮียอะไรอ่ะ
อย่าตวงติงผม
กูได้สติลอีกแล้วกูสะสมสี่ชิ้นละ
ตวงอ่ะ
พูดแต่คำว่าฮะ
ตวงติงผม
ฮะ
ตวงติงผม
หมูในกระทะเป็นของฉันทั้งหมดที่อยู่ในเตาอะสติวเหรอกูเหลือเฟือใครจะสติวกูกูเหลือ
ฮะพี่มีสิทธิ์สี่น้อง
สี่เอาไปสี่ครั้งหนึ่งเอาไปหนึ่งที่เหลือของกู
ฮะ
อะไรนะ
เริ่มพูดอะไรแล้วคือ
เอาปะเนี่ยเดี๋ยวไม่ต้องแดกอะไร
ฮะ
กินหมูของเพื่อนที่เพื่อนย่างใส่จานสุกแล้วฟรีรอบ ม เอา
โหแม่งเฮี้ยจริงๆที่เหลือของกู
พูดแต่คำว่าตะลาบาว
เทน้ำจิ้มอยู่กับมึงปะ
ตะลาบาว
โอ้โหจับหมูในกระทะด้วยมือเปล่า
อะไรวะ
โอ้โห
ตะลาบาว
โอ้เย็ด
เอ้ย
โอ้ยสองอันโอ้ยตะลาบาว
นั่งตากคนขวามือหนึ่งเลย
ขวา
หนูขอนั่งด้วยพี่
อ้าว พี่เลี้ยงน้องมานานแล้ว
โอ้โห
อ่ะ
พี่ทะเลาะกับเพื่อนเอา
โอ้โห
นั่งตักคนขวามือหนึ่งเทิร์น
นั่งสามว่ะ
นั่งตักครับทุกคน
โอ้โห
ไอ้น้องรับงานซ้อนเหรอ
ซดน้ำซุปร้อนๆห้ามเป่าโอ้โห
เหี้ยเลยนะ
ไปแตมไปซดใกล้ๆกล้องด้วยอย่าบังกล้องนะห้ามเป่านะ
หนึ่งสอง
เฮ้ย
อ่ะ
มึงให้กล้องเห็นนี่
อ่ะ อ่ะ
มึงไปกินหลังกล้องอ่ะ
เอา ไอ้เหี้ยโง่ถูกเวลาแล้วด้วยโอ้ยร้อนก็ร้อนหนึ่งสอง
ไป ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
หันไปทางกล้อง
เฮ้ย
อ่ะ
ลองตรงนี้ลองตรงนี้ลองตรงนี้
สุดยอด
มาครับทุกคนเกมสุดท้ายก่อนที่เราจะเข้าบรรทม
ว่าไง
บรรทม
กันนะฮะก็
อ่ะ
พูดอะไรอ่ะ
คือเกมสุดท้ายเดี๋ยวเราจะมาทดสอบความเป็นเพื่อนกันความเป็นเพื่อนแท้
เออ อ่า
เออว่าเรารู้ใจกันมากน้อยแค่ไหน
อ่า
อ่าฮะ
เดี๋ยวจะมีคำถามจากทางบ้านมาแล้วก็ให้สาวสวยประจำแก๊งของเราเป็นคนถามมาอันนี้บอกเลยว่าคำถามแต่ละคำถามคือเราไม่รู้เลย
โอเค
ลองยกตัวอย่างดิว่าเล่นไงสักคำถามหนึ่ง
อ่าใช่
ยกตัวอย่าง
อ่า
ใครไปนวดแล้วชอบติดตังหมอนวดสุด
อ่านี่นี่
นี่ต้องยกมาอันหนึ่ง
อ่า
อย่างนี้
ไหน
โอ้โห
อ่าได้ได้ได้
เออนี่มันจะเป็นประมาณนี้
ไหวไหว
หรือว่าถ้าเกิดคิดว่าคำถามไหนที่แบบเฮ้ยโดนตัวเองก็ต้องยอมรับนะ
อ่า
อ่า
อ่าฮะ
ต้องยอมรับนะอันนี้ขอแบบจริงๆจากใจไม่ไม่แกล้งกันเท่านั้น
อ่า
สามารถชี้ต่างได้
มีเหตุผลเหตุผล
อ่า
อ่า
อืมไม่ใช่แบบเลือกซีซัว
ว่ามา อ่า
อ่า
จัดไป
มาเริ่มเลยครับ
มาเลยเริ่มคำถามแรกเลย
เวลาไปกินปิ้งย่างหรือหมูกระทะใครจะอิ่มเป็นคนแรก เฮ้ย
เฮ้ย
พอกัน
อิ่มจริงๆอิ่มจริงๆป่ะเนี่ยอิ่มจริง
เฮ้ย โอเค
ทุกครั้งจะนั่งข้างเสียตลอดอ่าคือเสียจะเสียจะเสียจะใส่
ๆว่างั้นอิ่มจริงๆใช่ไหม
ไม่ก็แบบว่า
เร็ว
นะ
จะกินเร็ว
ใครโทรเข้ามาบ้างก็ไม่รู้ลุกไปคุยเดี๋ยวก็อิ่ม
อ่า ใช่ใช่มันเลยแบบจังหวะที่เว้นไงเลยเอา
ไปใช่ไหม เออเออนั่นแหละ
กูคำถามต่อไปดีกว่า
ใครในกลุ่มคือแฟชั่นตัวพ่อ
เอ
โอ้โห
อโอ้โห ตึ้งหนึ่ง
แม่งไปซื้อเสื้อผ้าจนไม่มีตังค์แดกข้าวอ่ะ
ทักมายืมเงินผมด้วย
เออ
ใช่ครับเดือนนี้ก็เช่นกันครับ
ถ้ามีสาวเดินผ่านใครจะมองก่อนเป็นคนแรก
โอ้โห
โอ้ย โอ้ยประกิตไวจัดอะบอกเลยตึ้งหนึ่ง
โอ้โห
แต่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 ถ้าถ้าเรียงลำดับจะจะให้คนนี้คนแรก
มา
ผมขอขออธิบายทำไมผมเลือกไอคิวใช่ไหม
ยังไง
เออ
อ่า
คือผมต้องบอกไอคิวอ่ะมันเป็นคนสายตาไม่ค่อยดีแบบมองใครไม่
เออ
เออ
ค่อยเห็นแบบเจอคนรู้จักเนี้ยคือไม่จำไม่ได้แต่พอไม่เจอผู้หญิงอ่ะคือแบบแค่แบบเว็บขับรถผ่านเงี้ยเฟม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 คนหลังคนหลังสายตาดีแต่เรื่องพวกนี้
สายตาสั้นสายตาสั้น
ถ้าเราหลงป่าอยากให้เพื่อนคนไหนอยู่กับเรานะตอนนั้น
ตึ้งหนึ่ง
แตงเหนียว
เฮ้ยโอ้โหคือคือแตมมาแบบทักษะเครื่องมืออะไรเงี้ยสูงเพราะแบบแตมแบบบ้านแตมแบบขายอุปกรณ์ก็เลยแบบเลือกแตมเพราะว่าแตมน่าจะพารอดได้
เป็นคนที่ซอกแซกวอกแวกเก่ง
ไม่เมื่อกี้ใครเลือกไอคิว
วิธีการแก้ปัญหาในการใช้ชีวิตเก่ง
เรียกใครเลือกไอคิว
ทำไมกู
มึงตายคู่บอกให้ไม่พา
ทำไมเลือกคิวทำไมเลือกคิว
อะกูว่าตายแน่ๆแต่ขอไม่เครียดไม่เครียดก่อนตายขอไม่เครียดก่อนตาย
ใครในกลุ่มขี้งอนขี้น้อยใจเรื่องเท่าเม็ดเกลือก็งอน
ได้ได้ได้
หนึ
หนึ่ง
่งสองสาม
สองสาม
ใครวะ
โอ้โห เลือกใครอ่ะ
เฮ้ยนี่งอนนะ
เลือกใคร
เอาไม่ขานหน่อยละ
ไม่ มัน
ไม่แต่แต่ผมแต่ผมว่าคิดว่าแบบ
เอาเลยเอา
อ๋อ
เขา sensitive กับ
คือคือคือเขาแคร์ไงคือเขาแคร์เออเขาเลยแบบว่า
เพื่อนไงความเป็นเพื่อน เขาดูกับเพื่อนเยอะเขาเลยแบบ
ใช่ใช่ใช่อะไรประมาณนั้นมากกว่า
ไม่เยอะ
เขาเขาเขาเป็น
ใช่
introvert
ครับ
คิดว่าใครในแก๊งดูเป็นคนเจ้าชู้
โอ้ย
โหพร้อมยัง
เออขอโทษด้วยเพื่อนขอโทษขอโทษจริงขอโทษจริงขอโทษจริงเว้ย
เออคิดดีๆนะเดี๋ยวเราคิดดีนะ
เออ
ต้องต้องต้องมองกันดีๆว่า
ต่อ
ในมุมเจ้าชู้อ่ะ
อืม
มีมากี่คน
นะ
เออ
เรา
หนึ่ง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 
เฮ้ยเราไม่ยอมรับตัวเองเหรอ
คิวเยอะสุด
อ๋อ
โอ้ทำไมเป็น
ไหนโอ้โห
โอ้โห
คนนี้อ่ารู้สึกว่าต้องมาถ่ายคลิปรีสอร์ทพี่เกือบปีนะพี่จะเล่าเรื่องของคนนี้
เออ
เวลาโสดไงเวลาโสดแบบ
ใช่ครับ
คิดว่าใครในกลุ่มพูดไม่ค่อยรู้เรื่อง
อันนี้มีเหตุผลมีเหตุผลไม่ไม่ไม่ได้ว่าหยิบมั่วๆ
เอา
ทำไมต้องเป็นกูอะ
หรือหยิบตามใครอันเนี้ยตอนนี้มึงพูดอยู่กูยังไม่รู้เรื่อง
ถ้าคุณจะคุยอะไรกับเฟรมสักหนึ่งเรื่องนะ คุณจะต้องมีเวลาประมาณสิบถึงยี่สิบนาทีอ่ะคุยเรื่องแบบแค่แค่จะมาถามแค่วันจันทร์ว่างไหมจะจะมีงาน
อ่า
แม่งจะโยงอ้อมแบบอ้อมอ้อมอ้อมไปก่อนอ้อมไปก่อนถึงถึงจะปูมา
พิมพ์ไม่ได้
พิมพ์ไม่ได้
ต้องโทร
ต้องโทร
ไม่คือกูอะกูมีข้อแก้ตัว
แต่มันก็ตอบตัวเองนะ
คือผมอะอยากให้แบบคนอื่นเข้าใจว่าแบบผมจะเล่าอะไรคืออะไรบางทีแบบเกิดมาแบบเออไปบ้างอย่างเงี้ยมันมันสั้นไปไงสำหรับผมอะเออ
อ่า
นั่นแหละ
อ่า